Airport ที่สิงคโปร์นะคะ
To Singapore. We have a flight deck is Captain YT Kang, Senior First Officer Jeremy. Your in-flight manager is David, and your cabin will ensure that you're well flight in flight Singapore. We're just waiting for
Ladies and gentlemen, please pay attention to the safety video which will now be shown.
อันนี้เรื่องชาร์จไอ้โทรศัพท์นะคะเนาะ
Your tray table is stowed away. Put the back of your seat upright and keep your shoes on. Before we take off, stow your luggage under the seat in front of you or in the overhead compartments.
สวัสดีค่ะมาพบกับสาวนะคะอยู่อุดรธานีนะจ๊ะตอนนี้สาวนะคะช่องทางของสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์นะคะจะเดินทางไปประเทศสิงคโปร์แล้วจะใช้เวลาบินประมาณ 13 ชั่วโมงนะจ๊ะเนาะของเที่ยวบิน B77 B777-300นะจ๊ะเนาะนี่นะคะเที่ยวบินนะคะสายการบินของในสิงคโปร์แอร์ไลน์นะจ๊ะเนาะบริการดีมากนะจ๊ะพอขึ้นเครื่องมานี่สิบริการดีหนึ่งมาค่ะมาเบิ่ง service นะจ๊ะเนาะมาเบิ่ง service นะคะเนาะ จ้ะตอนนี้สาวหาก็อยู่เทิงเครื่องนี่ได้1ชั่วโมงกับอีก30 นาทีนะคะเนาะ ก็ขึ้นเครื่องมานี่ค่ะบ่ได้เซาปากเซาคำเนาะค่ะเนาะ ขึ้นมาเครื่องดื่ม อาหารกินเล่น ขนมก๊อบแก๊บ แล้วก็มาจบท้ายด้วยไอศกรีมเนาะจ้ะเนาะบริการของ Singapore Airlines นี่ค่ะบริการดีแรงแรงค่ะยอมรับไว้ที่หนึ่งค่ะ แล้วก็ ไอ้สาวแอร์ฟาวแอร์ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะค่ะเป็นมิตรเนาะค่ะจ้ะ เขาสิถามตลอดว่าคุณต้องการหยังอยู่บ่เที่ยวไปเที่ยวมามาถามอะจ้ะ สายการบินนี้ ยกมือให้เลยค่ะ
Good morning.
จ้าอีก23 นาทีนะจ๊ะเนาะจะถึงสนามบินของสิงคโปร์แล้วจ้ะ เดี๋ยวสาวนะคะจะเอาวิวอยู่สนามบินของสิงคโปร์มาให้เบิ่งนะจ๊ะว่าเป็นจั่งใดแหน่นะจ๊ะเนาะ ตื่นเต้นหลายได้กลับมาบ้านอีกเทื่อหนึ่งนะจ๊ะเนาะ มาว่าหั้นปี พ.ศ. 23นะจ๊ะ เดือนพฤศจิกาเนาะ บัดนี้มาอีกเทื่อค่ะ สาวนะคะส่วนมาก สิเที่ยว มาเมืองไทยหรือว่ามาบ้านเราสิมาปีหนึ่งสองเทื่อจั่งซี้นะจ๊ะเนาะแต่ว่า ทุกปีสิไปเที่ยวทุกประเทศนะจ๊ะไปทุกหม้องเลยค่ะสิไปโซนของยุโรปนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวพ้อกันนะจ๊ะเนาะขอบคุณหลายๆทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะ
So, man wird schon begrüßt hier. Welcome to Changi Airport. Das war freundlich, ne?
Ja.
Das ist nett. Die sind überhaupt alle hier nett. Die Crew war nett, ne?
Toll.
Toll, ne?
Yes.
Toller Flug, ne?
Yes.
Das hat Spaß gemacht, ne?
Ja.
Ja.